มาให้ปากคำให้กับนายตำรวจครับ ครับ
วันนี้ค่ะที่ที่เราอยากจะชี้แจงเรื่องเรื่องเพื่อนสนิทนะคะเราอยากชี้แจงเรื่องพี่เดย์
อ๋อเรื่องพี่เดย์ครับก็พี่เดย์ครับคุณเดย์เขาน่าจะรู้ อ่า ข้อเท็จจริงครับที่ผมกับเดย์ตกลงกันนะครับ ก็คือในจำนวนสองล้านบาทที่เราสัญญาด้วยใจ ด้วยกันนะครับ ก็ ข่าวอื่นผมก็ไม่ทราบ ครับ ผมรู้ประมาณแค่นี้ครับ
มัน
ที่บอกว่า
มันเป็นการยืมกันใช่ไหมคะระหว่างเพื่อนกับเพื่อน
เป็นการยืมกันครับ
ไม่ใช่
แต่ว่าไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเป็นสัญญาใจ
เป็นสัญญาใจครับ เป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันมาเกือบยี่สิบห้าปีครับ ก็ เรื่องอื่นผมไม่ทราบครับ
แล้วที่พี่เดย์บอกว่าแปดหลักอะไรนี่คือมันมันเป็น
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเราหรือเปล่าด้วย
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ ตรงนี้
แล้ว ได้คุยกันหรือยังคะล่าสุด
ผมก็พยายามคุยกับเขานะครับ มามาตลอดครับ ก็ได้คุยกันประมาณสองสามครั้งก็เลย ก็ประมาณนี้ครับ
ได้ได้ข้อตกลงซึ่งกันและกันไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้ข้อตกลงซึ่งกันและกันไหมจากการ
ก็เป็นข้อตกลงที่ผมกับเขาตกลงกันไว้ว่าคือสองล้านบาทที่ผมทราบครับ
ก็คือสองล้านบาทนี้คือเราจะคืนเมื่อไหร่ยังไงเป็นเป็นเงินจากไหนยังไง
ก็เป็นเงินที่เราตกลงกันว่าเมื่อไหร่ที่คือเรา เรา ได้คุยกันว่าเมื่อไหร่ยังไง ถ้าเขาต้องการมันเขาก็ยังไม่ได้บอกผม
อ่า
ด้วยซ้ำ นะครับ
แสดงว่าตอนที่เรา
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ ตรงนี้
แล้ว ได้คุยกันหรือยังคะล่าสุด
ผมก็พยายามคุยกับเขานะครับ มามาตลอดครับ ก็ได้คุยกันประมาณสองสามครั้งก็เลย ก็ประมาณนี้ครับ
ได้ได้ข้อตกลงซึ่งกันและกันไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้ข้อตกลงซึ่งกันและกันไหมจากการ
ก็เป็นข้อตกลงที่ผมกับเขาตกลงกันไว้ว่าคือสองล้านบาทที่ผมทราบครับ
ก็คือสองล้านบาทนี้คือเราจะคืนเมื่อไหร่ยังไงเป็นเป็นเงินจากไหนยังไง
ก็เป็นเงินที่เราตกลงกันว่าเมื่อไหร่ที่คือเรา เรา ได้คุยกันว่าเมื่อไหร่ยังไง ถ้าเขาต้องการมันเขาก็ยังไม่ได้บอกผม
อ่า
ด้วยซ้ำ
แสดงว่าตอนที่เราเห็นคลิปเราค่อนข้างตกใจถูกต้องไหม
นะครับ ตกใจครับ ครับ
ตอนที่ยืมเรายืมไปเมื่อตอนปีไหนคะจำได้ไหม
ก็สักพักหนึ่ง
ปีนี้ไหม
ปีนี้ไหมคะ
ก็ สักพักหนึ่งครับ
แล้วเราได้มี deadline ไหมคะว่าเราจะคืนเขาภายในปีนี้หรือปีหน้าหรือเดือนไหนยังไง
คือคุณเดย์เขาน่าจะรู้ว่าเราตกกันตกลงกันเมื่อไหร่ ครับ แล้วก็มีการยืนยันด้วยครับ so
ซึ่งมันเป็นข้อตกลงระหว่างเรากับคุณเดย์ถูกต้องไหมคะไม่ได้บอกใครเลย
ก็คือระหว่างผมกับเดย์นี่แหละครับ ครับ
พี่เวย์คะเห็นว่าหลังจากเกิดกระแสข่าวแบบนี้ได้รับผลกระทบเรื่องงานค่อนข้างเยอะ
ก็มีบ้างครับ
เรื่องอะไรยังไงบ้างคะพี่
ก็ในเรื่องของคอนเสิร์ตบ้างครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคอนเสิร์ตครับ
เรื่องคอนเสิร์ตยังยืนยันว่าจะจัดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวว่ากันครับ ครับ
มันมันมีผลกระทบไหมคะว่าตอนนี้เหมือนพอมันมีข่าวออกไปทางมีสปอนเซอร์อะไรมันกระทบหนักขนาด
อืม
ก็ก็มีบ้างครับ
หลายเจ้าเลยไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
แสดงว่าตอนนี้เราก็
งั้น
plan ในการที่จะต้องเริ่มในการใช้หนี้ ในบางส่วน มีการพูดคุยกับคุณนานาไว้บ้างหรือยังคะ
ก็ อันนี้ต้องให้คุณนานาตอบว่าเราตอบได้ครับ
อืม พี่เวย์มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมหลังจากที่มันเป็นกระแสมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ไม่ไม่ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องกับตัว คดีหรือตัวเคสนะครับก็ให้ทนายดู
คดีเดี๋ยวรบกวนถามผมดีกว่าบางทีเขาเขา
ครับผม
พี่พี่เวย์กังวล
เข้าใจ
แล้ว
เราได้
ไหม
หุ้นหุ้นเรื่องเรื่อง
คุย
ได้คุยกัน
ร้านทำผมอะค่ะที่ตอนแรกบอกว่าเราจะสามารถขายหุ้นได้ถึงหลักสามร้อยล้านอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มันตกลงมาเยอะไหมคะ
อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันครับผม
พี่พี่เวย์เครียดไหมคะ
เครียดไหมก็ก็
กังวลไหม
ก็ก็เครียด เพราะว่ามันก็เป็น
อืม
มันเป็น เรื่องอะไรครับมันเป็นอยู่ในช่วงที่ ที่ ข่าวมันข่าวมันแรงใช่ไหมครับก็
อ่าใช่ใช่
ก็แล้วมันมีผลกระทบกับงานมากครับ แล้วก็เป็นห่วงลูก นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ
แต่ความสัมพันธ์ของพี่นานายังเหมือนเดิมไหม
ครับ
ยังเป็นสามีภรรยา
ครับ
สภาพจิตใจน้องๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ ก็ก็ประมาณนึงครับ ก็ก็อธิบายให้เขาฟังก็ ก็ คอย ประคอง ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
เอ่อช่วงไหน
ผู้เสียหายเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนกับพี่เวย์เป็นคนมาขอเองเป็นคนมายืมเอง
ต้องต้องดูว่าผู้เสียหายคนไหนไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนที่มารับทราบวันนี้นะถ้าผู้เสียหายรายอื่นอาจจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรนี่ขอยืมคือขอยืมเดี๋ยวเขาก็จะมาให้ข่าวไอ้เรื่องไอ้เรื่องขอยืมคือขอยืมในฐานะเพื่อนกันอะไรกันก็คือยืมตรงๆเลยไม่ได้มีว่าไปชักชวนลงทุนอะไรไม่มีเพียงแต่พอให้พอยืมเงินเพื่อนเสร็จก็บอกเพื่อนถ้ามึงจะใช้เงินคือมึงบอกกูนะแต่ถ้ามึงไม่รีบเดี๋ยวกูขายหุ้นได้กูขายหน่วยนี้ได้แล้วเดี๋ยวกูคืนเงินให้มึง พร้อมอาจจะให้ค่าตอบแทนดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือในส่วนของเพื่อนเป็นอย่างนั้นที่เวยืมเองก็มี นะฮะแต่ไม่ใช่ในคดีที่มาวันนี้ไม่ใช่ที่เราคุยกันแต่ต้นครับ
กังวลไหมครับว่าอาจจะมีผู้เสียหายรายอื่นมาอีกและเดี๋ยวคุณเวย์ก็ต้องเข้าไปไปร่วมในวง
ข้อข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะก็คือผมไม่ได้กังวลเพราะผมไม่รู้ว่าเขา มีอะไรกันไว้ยังไงแต่คือพยายามจะแก้ปัญหาให้มันดีที่สุด
สิบสี่ล้านเนี้ยค่ะมันเกี่ยวข้องกับห้าสิบล้านที่มีข่าวก่อนหน้านี้
มันมันแยกกันครับ ไอ้ห้าสิบล้านก่อนหน้านั้นก็น่าจะเป็นการเอาไปออกดอกเบี้ย นะครับส่วนไอ้สิบสี่ล้านนี้เขาอ้างว่าเอาไปลงทุนแต่รายละเอียดโดยรวมเนี่ยต้องไปดูในคดีคุณนานาเพราะวันนี้เขาแยก part ออกมาเป็นเป็นกรณีที่เข้าบัญชีพี่เวเท่านั้นฮะก็เป็นของพี่เวคนเดียวฮะ
แต่เคสห้าสิบล้านค่ะทางผู้เสียหายบอกว่าคุณเวย์เหมือนไปไปให้ช่วยชักจูงไปร่วมลงทุนไม่ได้มีเอ่ยชื่อของคุณนานา
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ คงคงคงเป็นผู้เสียหายพูดอย่างนั้นแต่ในข้อเท็จจริงไม่ได้มีแจ้งแจ้งข้อหาตรงนั้นคือเราต้องเชื่อในกระบวนการกระบวนการเขาบอกผมเท่านี้แล้วผมก็เดินลงมาตรงเนี้ยใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้มีห้าสิบล้านไม่ได้มีว่าไปชวนห้าสิบล้านก็มีแค่ สิบครั้งสิบสี่ล้าน ก็คือเขาไปคุยกันกี่ครั้งไม่รู้แหละแต่เงินมาเข้าบัญชีพี่เวอยู่แค่ สิบครั้งสิบสี่ล้านแล้วพี่เวก็โอนคืนไปแล้ว กับบัญชีพี่เอเวเองนะโอนคืนไปแล้วล้านห้า วันที่สามสิบตุลาที่ผ่านมานี้ คือวันนั้นนะเกิดเรื่องรู้เรื่องแล้วว่ามีปัญหาการเงิน แต่ในส่วนอื่นๆคุณนานาจะโอนไปเท่าไหร่ตรงนี้ ผมยังไม่ได้พาคุณนานามาให้ปากคำ
โอนคืนเข้าบัญชีผู้เสียหายโดยตรง
โดยตรงฮะโดยตรงครับโดยตรงอันนี้ให้ให้ปากคำไปแล้วโอนเงินเข้าบัญชีผู้เสียหายโดยตรงไปล้านห้าพี่เวเป็นคนโอนเองครับ
หลังจากนี้ต้องทยอยโอนเรื่อยๆไหมคะหรือว่า
ถ้ามีเงินผมก็คิดว่าต้องทยอยโอนนะ ก็พยายามให้เขาแก้ปัญหาอยู่แต่ตอนนี้มันก็แย่ไปหมดนะฮะสปอนเซอร์คอนเสิร์ตเขาก็ถอนไปศิลปินบางคนพอคุณนานาโดนจับยังไม่ได้ประกันตัวผู้จัดการก็เอาคิวไปขายที่อื่นแล้วก็มาคืนตังค์บางคนก็ไม่ขึ้นเวทีอย่างไทเทเองก็ไม่มาอย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยทำให้ละซ้ำละสาย จะขายบัตรต่อก็ไม่รู้จะยังไงสปอนเซอร์ก็ไม่มีอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็วุ่นวุ่นวายๆฮะ ครับ
เท่าที่ตัวคุณทนายดูลูกความแล้วเนี่ยสินทรัพย์ที่เขามีอยู่จะพอใช้หนี้ที่มีอยู่ไหม
เขาก็ ผมเองเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดนะครับก็เหมือนวันนั้นแหละ ว่าตอนนี้ก็ดูเรื่องพามาให้ปากคำก่อนประกันตัวก่อน ดูดูในในเรื่องเทคนิควิธีพิจารณาของกฎหมายก่อนไอ้ส่วนแผนการชำระหนี้เนี่ยผมก็คุยกับคุณนานาพี่เวแล้วก็ญาติญาติเขาว่าให้เขาลองเขียนแผนดูซิว่า เขาจะมีรายได้จากตรงไหนจะมีหุ้นอะไรที่เป็นของเขาที่ฟังพอขายได้ จะมาพอชำระหนี้รายเล็กรายน้อยไปก่อนรายใหญ่จะเฉลี่ยยังไงตอนนี้ผมก็ให้เขาคิดกันอยู่ฮะ ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในคดีที่ผมรับผิดชอบอยู่แล้วอีกหลายคดีซึ่งผมก็ไม่ได้ดูแบบละเอียดทุกมิตินะฮะตอนนี้ครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้ครับของทางพี่เวและคุณนานาเราต้องทำยังไงต่อ
ยังไงนะฮะ
ขั้นตอนหลังจากนี้
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมต้อง พาพี่นานามาให้การในรายละเอียดไอ้ประเด็นไหนที่ผิดก็ก็คงจะรับแล้วก็ดูเรื่องความเสียหายไปในส่วนหนึ่งประเด็นไหนที่คิดว่ายังไม่ได้ผิดกฎหมายก็คงให้การต่อสู้คดีไปอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายคือเรื่องยืมเงินยืมทองกันเนี่ยมันก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการชำระหนี้นั่นแหละจะชำระหมดเมื่อไหร่ เขาจะมีกำลังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็มันก็ต้องดูที่ผู้เสียหายด้วยถ้าผู้เสียหาย ยังมาถล่มโจมตีอยู่ทุกวันนี้ ทำกินไม่ได้ หุ้นแทนที่จะขายได้สามร้อยกว่าล้านไอ้ร้านตัดผม เวลามีเรื่องก็ เหลือราคาหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนี่คนจะซื้อเคยต่อไว้เกือบเกือบสามร้อยพอมีปัญหาก็ต่อหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้อ่ะนี่ก็อยากจะได้คืนแต่ก็ยังถล่มด่ากันทุกวันทุกวี่ไม่ให้โอกาสทำมาหากินอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้จะไปกันยังไง ครับ
สรุปตอนนี้ตัวเลขกลมๆอะค่ะที่เป็นหนี้
ตอน ตอนนี้ในที่แจ้งข้อกล่าวหาดั้งเดิมก็คือหนึ่งห้าสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านแต่ไม่รู้จะมีมาเพิ่มอีกแค่ไหนยังไงมันต้องแยกกอง แยกกองเป็นช่อโกงแยกกองกู้ยืมแยกกองส่วนลงทุนเหลือไหนเป็นเงินกู้ล้วนๆไงครับต้องต้องแยกปริมาณหนี้
ภาพรวม ร้อยห้าสิบสอง ล้านนี่คุณนานาต้องชดใช้ใช่ไหมคะ
ถ้าร้อยห้าสองต้องต้องดูตัวเลขก่อนว่าตรงไหมถ้าตัวเลขตรงก็ต้องชดใช้ตามตามนี้ฮะ
หรือว่า แต่เป็นคุณนานาที่ต้องชดใช้
ใช่ครับคุณนานาต้องชดใช้ประมาณนี้ถ้าถ้าตัวเลขมันตรงกันนะครับ ทีนี้ผมก็ยังให้ฝ่ายบัญชีเขาเคาะตัวเลขดูก่อนว่าปริมาณหนี้
ภาพรวม ร้อยห้าสิบสอง ล้านนี่คุณนานาต้องชดใช้ใช่ไหมคะ
ถ้าร้อยห้าสองต้องต้องดูตัวเลขก่อนว่าตรงไหมถ้าตัวเลขตรงก็ต้องชดใช้ตามตามนี้ฮะ
หรือว่า แต่เป็นคุณนานาที่ต้องชดใช้
ใช่ครับคุณนานาต้องชดใช้ประมาณนี้ถ้าถ้าตัวเลขมันตรงกันนะครับ ทีนี้ผมก็ยังให้ฝ่ายบัญชีเขาเคาะตัวเลขดูก่อนว่ามันตรงไหมอะไรไหมครับ
เราพอจะทราบไหมคะว่าตอนนี้บ้านของคุณนานาขายได้แล้วไหมคะหรือมีใครติดต่อ
เห็นบอกขายอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีคนมาซื้อหรือยังแล้วผมไม่ยังไม่ถามเขาว่าเขาติดหนี้จำนองเท่าไหร่ ขายแล้วจะเหลือสักกี่บาท จะวางแผนชำระหนี้ใครก่อนไหมอะไรเงี้ยในรายละเอียดของเขาพวกเนี้ยครับ ของผม